เฮ้ยเอาดีๆ ไม่อยากเล่นแล้วว่าไปเล่น FiveM ได้เปล่าอันนี้กี่โมงแล้วว่า4 ทุ่มพอดีเล่น airdrop เนอะไปเล่น airdrop กันดีกว่าว่าไหม อย่ากลับไปเล่นเรียวไทยแล้วอ่ะไม่ใช่เอ็ดทาวพูดผิด ผมขออนุญาตออกเกมไปเล่น airdrop เลยนะครับ โหคืออยากเล่นต่อแต่พอดีแก๊งมันสำคัญดิเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ทำไมเสียงซ่ามันเปลี่ยนไป มันมีอะไรหรือเปล่าอ่ะ ถอยหลังก่อน อุ้ย ชิบหายละ กูจะเล่นจบป่าววันเนี้ย จะเล่นจบไหมอ่ะ หรือว่า อุ้ยไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้ว กลัวค่ะ กลัวแล้วครับกลัวแล้ว ถูกทางปะวะ ถูกเนอะ เอ้านี่มันทางเดิมนี่หว่ากูจะกลับมาทางเดิมทำไม อุ้ยไม่อยากเล่นแล้วจริงๆอ่ะ ทุกคน มันมีอะไรหรือเปล่า โอมาเถิดนะกะไรแม่มา
โอมาเถอะนะกะไรแม่มา โอมาเถอะนะกะไรแม่มา เร็วเร็วอย่าช้าเลยนะแม่นานวลใหญ่
เชื่อว่าเกมอาจจะเล่นแบบสักแบบประมาณชั่วโมง2 ชั่วโมงแต่คือผมน่าจะเล่นวัน2 วันอะ ไม่หรอกต้องทำไงอะเนี่ย อันนี้ต้องทำไงอะ คุณ มึงเรียกใคร ตามหาผู้หญิงเพื่อหาถามทางเดี๋ยวมึง มีผู้หญิงในนี้ด้วยเหรอ <laughs> คงไม่ตลกหรอกมั้ง เล่นมุกแหละ เล่นมุกใช่ไหมมึงเล่นมุกใช่ไหม เล่นมุกใช่ไหม กดชิปเพื่อวิ่งอ้าวชิปหายแล้วมีให้วิ่งด้วยอย่าบอกนะว่า อุ้ย โอ้โหไฟแดงด้วย คลาสสิก คลาสสิกเลยนะฮะคลาสสิก มีไฟแดงด้วย อุ้ยมีแน่ๆเลยอะ ต้องวิ่งไหมอะ ผมจะวิ่งแล้วนะ ว้า อย่านะเว้ยอย่าโผล่มานะ โอ้ไม่เอาแล้วครับไม่เอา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 นะโมนะโมนะโมโอ้นะโมพระตังพระตังอ่ะนะโมนะโม พุทโธนะโมพุทธายะ อ้าวก็ไม่มีอะไรดีหว่า easy จังวะ
ไปไหนแล้ววะ
เออกูจะรู้เหมือนกับมึงไหมเนี่ย กูก็ไม่รู้ กูจะกลับบ้านแล้ว ชวบ นี่มัน ทางตันนี่วะ โอ้ my god แล้วกูมาทำไม หันหลังกลับไปเจอผีนั่นพล็อตเรื่องคุ้นๆพล็อตเรื่องหนังไทยอันนี้ใครก็รู้ ชิป หายละ มันเริ่มแล้วสินะ มันเริ่มแล้วสินะ เชื่อปะ คือผมเล่นไปด้วยอะแล้วผมแบบเอามือปิดอะเอามือปิดอะให้แบบสายตาผมลอดแบบอยู่ข้างเดียว คือสายตาผมมองได้แค่ข้างเดียวตอนนี้เหมือนโจรสลัดอะปิดตาข้างหนึ่งอะ วิ่งเลยเหรอ วิ่งเลยเหรอดีๆทางต้องวิ่งนะผมเชื่อนะ อ่ะหนึ่งสอง อย่านะครับคุณพี่ อู้จันขวาเปิดขวาแล้วเจอแน่ๆนะหลับตาอยู่ยังไม่เจอ เปิดซ้ายแล้วเปิดประตูนะเปิดตูนะเปิดตูนะ มาจ้า ว้าย ไข่กันนะ เฮ้ย
เจอตัวสักที คุณครับ
คุณครับ
เฮ้ย
อุ้ย
นี่มันบ้าอะไรวะ
ส่งฮอนคูไป
นี่กูกรีดสวนไปเลยเป็นไงล่ะมึงเอ้าชิบหายต้องวิ่งเหรอ <laughs> ชิบหายแล้วค่ะ เอ้าชิบหายทางตัน หันหลังกลับไปเจอมันกระซวกแน่นอนเจอมันกระซวกแน่นอน เจอมันกระซวกแน่นอน Easy easy อ้าวผิดอ้าวถูกทางแล้ว บอ เอ้า อันนี้ทางใหม่เหรอ อันนี้ ไม่อันนี้ทางใหม่หรือทางเก่า ถูกทางปะเนี่ย กดอ๋อ ลืม
เจอตัวสักที
เจอตัวสักที
คุณครับ
คุณครับ
เฮ้ยที่มันบ้าอะไรวะ
ต้องวิ่งไปทางไหน ประตูอยู่ข้างหน้าเห็นประตูนะ ทำยังไงต้องทำยังไงกูต้องทำไงวะชิปหายละ อ้าวก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คุณคิด ฮันแน่ จะทำอะไร อย่านะอย่าเปิดนะมึงอย่าฉลาดนะมึงอย่าฉลาดนะอย่ารู้ดีหยุดเดี๋ยวนี้หยุด น่ารัก พี่จะจัดให้ชุดหนักเลยถ้าพี่ออกไปน่ะ เฮ้ยเอา เฮ้ยมันเดินทะลุได้ ต่อยกับผีให้ดูหน่อยครับ โทษทีนะครับเกมมันต่อยกับผีได้ด้วยเหรอครับเนี่ยเพิ่งรู้ เอาแล้วนะจะออกแล้วนะอาจารย์เฮ้ยป้าจ้าเฮ้ย ต้องไปทางไหนต่อวะ ตะกี้มันเดินทะลุตรงนี้ไปอ่ะ
คุณรีบออกไปจากที่นี่แล้ววะ
กูต้องรีบออกไปจากที่นี่แล้วว่ะ เฮ้ย เสียงอะไรเสียงอะไรเสียงอะไรอ่ะ เฮ้ย นั่นมัน โอ้พระเจ้า ดูนี่สิครับคุณผู้ชม กุญแจมันล็อกอยู่แสดงว่าเราต้องหากุญแจ วันนี้มีกุญแจหรือเปล่านะ มีอะไรแน่นอนกูปิดตารอแล้วกูรู้ดีกูรู้เยอะกูบอกเลยกูรู้เยอะ เอาก็ไม่มีนี่หว่า อันนี้คืออะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยเอาดีๆเอาดีๆตกใจหมดไอ้สัส แถวนี้เลี้ยงตุ๊กแกด้วยเหรอวะ สาวแบบนี้ผีโผล่มา เฮ้ยอะไรวะ ขออนุญาตเดินผ่านนะคะ ไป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  ไปเว้ยไปเว้ยลมหายใจเข้า
ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดังดอกไม้บาน
ลมหายใจออก ดังดอกไม้บาน ภูผาใหญ่กว้าง นั่นลมมันแรงแหละแถวเนี้ย คิดไปเองลมมันแรง หลบก่อนเลยหลบก่อนเลยรู้ว่าจะมีอะไรโผล่มาแน่ๆ ชิลมาก อะวิ่งเลยเหรอทำไมต้องวิ่งวะ ทำไมต้องวิ่ง รอวิ่งเลยพี่วิ่งไปจะรอดไหมนี่ <laughs> ไม่คืออะไรอ่ะคือมันจะมีอะไรโผล่มาเหรอทำไมต้องวิ่งวะ อุ้ยมุดโอ่ง <laughs> ผีปอบ เอาดีๆ แล้วมันออกไงวะ เอ้าไอ้เชี่ยเข้ามาแล้วออกไม่เป็น ตรงนี้ระวังทำไมวะ อุ้ยกลัวจริงนะเนี่ย เฮ้ยเอาดีๆ <laughs> ไม่อยากเล่นแล้วว่าไปเล่น FiveM ได้เปล่าอันนี้กี่โมงแล้วว่า4 ทุ่มพอดีเล่น airdrop เนอะไปเล่น airdrop กันดีกว่าว่าไหม อย่ากลับไปเล่นเรียวไทยแล้วอ่ะไม่ใช่เอ็ดทาวพูดผิด ผมขออนุญาตออกเกมไปเล่น airdrop เลยนะครับ โหคืออยากเล่นต่อแต่พอดีแก๊งมันสำคัญดิเดี๋ยวแป๊บนึงนะ